มันย้ายที่ได้ การสูญเสียเชื้อเพลิงต่างๆเนี่ยหรือว่าฟืนเนี่ยหน้าเตาของเราจะไม่เสีย ถ้าเป็นเตานอนหรือว่าเตาที่มีตะแกรงอีตัวเนี้ยมันจะสูญเสียหน้าเตาเยอะ
อืม
สูญเสียถ่านไปเยอะ
ค่ะ อย่างนี้เราสามารถเพิ่มคุณภาพหรือประสิทธิภาพให้กับถ่านได้ไหมคะพี่
พูดกันตามจริงแล้วอีตัวเนี้ยคือมันเป็นไม้ถ้าเปรียบเทียบเป็นเป็นเป็นไม้เนื้อเบา ถ้าเราจะเพิ่มมันจริงๆเนี่ยเราก็ต้องเอามาอัด อัดเป็นแท่ง
อัด แล้วนอกจากเหง้ามันนี่เราใช้อย่างอื่นได้ไหมคะพี่ในการเผา
ได้ครับผม ไม้อย่างไม้กระถินตามหัวไร่ปลายนาหรือว่าที่เขาทำสวนลำไยอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ตัดกิ่งลงมา แล้วก็ดีกว่าไปเผาทิ้ง ถ้าเผาทิ้งเนี่ยก็คือมลพิษ
ค่ะเป็นมลพิษด้วยเนาะ
ใช่ไหม ถ้าเราเผาถามว่ามันเป็นไหมเป็นแต่มันมีประโยชน์เอามาเผาถ่านได้
ค่ะ อืมอืม
ประหยัด